สวัสดีครับ ที่นี่บ้าน หมู่บ้านพฤกษาพรีเว่เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับผมเข้าทาง โยธินพัฒนา 3 ได้นะครับผม หลังนี้ที่ประกาศขายในราคา 2,990,000 บาท นี่นะครับสภาพบ้านภายนอก มีห้องกระจกต่อโรงจอดรถดัดแปลงเป็นห้องกระจกทำเป็นออฟฟิศนะครับผม หมายเลขที่ นี่ครับผม อยู่ในซอย นวมินทร์111 แยก 6 นะครับผม หมู่บ้านพฤกษาพรีเวศเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา ราคา 2,990,000 บาท ขอบคุณมากครับที่สนใจ ถ้าหากสนใจจริงโทรติดต่อด่วนได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 092-465-4579 ขอบคุณครับ